คลิปนี้มีคำตอบสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนซื้อเฟซบุ๊กจากที่เคยต่างภาษากังกอยากเปลี่ยนมาเป็นภาษาลาวห,หรือจากต่างภาษาลาวอยากเปลี่ยนเป็นภาษาอังกท่าสามารถแก้ไขได้ห้ามาเมเบิงน้ำกันเลยข่าวมาที่แอปเฟซบุ๊กเขากดข่าวไปหนานี่ข่าวมาจะเห็นสามขีดอยู่เทิง่องนกดข่าวไปหนานี่ไปทีต่างค่าหรือว่าดาวกดข่าวไป ขามานานี่จะเห็นศูนบัญซี่เนาะกดข่าวไปขาวม่านานี่จะเห็นหูปโปรไฟล์กดเขา่าวจะเห็นหูปโปรไฟล์อีกกดเขา่าวซื้อห้าเมื่อก่อนเป็นภาษาลาวกดไปที่ซื้อถาว่าอยากเปลี่ยนซื้อเป็นภาษาอังกฤษเนาะกดไปที่ซื้อแล้วลบภาษาลาวออกถาไวอยากเปลี่ยนซื้ออีก เือหนึ่งเมนอีกหกสิบวันเนาะสามารถเปลี่ยนได้โมเมนว่ามือ,อเป,เปาาลาเออเปเี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมือืยากเปลี่ยนเป็นภาษาลาวบอดายเดินลอดถ่ายอีกหกสิบวันเ่าสามารถเปลี่ยนได้เนาะหลังจากนะถ้าคำว่าพิมพ์ซื้อเาเป็นภาษาอังกฤษและนามสกุลเนาะาก็ลบออกภาษาลาวลบออกแกว้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษคือเก่าหลังจากพิมพ์ซื้อ ภาษาอังกฤษเท่าแล้วบาวจะเป็นสื่อหรือนามสกุลเท่าแล้วหายไปทีการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงเนาะคลิกเข้าไปคลิกเข้าไปมานานิพนจนะถาว่าวาจะเลือกสื่อกับนามสกุลหรือจะเลือกนามสกุลกับสื่อให้เลือกอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงหลังจากแล้วเห็นบะสื่อเทาจะเป็น วิธีเปลี่ยนซื้อโปรไฟล์ Facebook ได้ง่ายทุกคนสามารถเทดได้ถาว่ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามสัจจ์ได้เลยคลิปหนะ้าพอกันสบายดี